อ๋อค่ะ มื้อนี้มานั่งขายอยู่โรงบาลเด้อจ้าเด้อ ลอตเตอรี่จ้ะโรงบาลเด้อค่ะเด้อลอตเตอรี่จ้า อ่าขายอยู่นำกันสองสามแผงเลยจ้ะสองแผงจ้ะ
โอ้ย ฝันถึงหมด หมดทันได้ทุนคืนอยู่ ปัญหาไหม
วังหนึ่งหันมันบ่แม่นมันถ่ายเป็นรูปอย่างอื่นจ้ะบ่เป็นวิดีโอเด้อค่ะเด้อมี
บ้านเราสูง
มื้อนี้ยายข้าวเม่ามาเด้อค่ะเด้อมีข้าวเหนียวมีห่อหมก
โอ้สองร้อยสี่สิบ
บ้านเนี่ย
หมกไก่เด้อจ้าเด้อแล้วก็มีข้าวเปียกปูนเด้อค่ะข้าวเปียกปูน
มันหิวเลย บ้านแม่เขาก็มาอะไรของทุเรียนมา
มันค่ะมีข้าวเม่ามีบัก
โอ้ยมัน
แต่แบบได้โต
ม่วงเด้อค่ะมีน้ำ
จะไปกินทุเรียนเหรอมันเปิดกันนั่น
เออ
มีกล้วยทอดเด้อค่ะมีหลายอย่างหลายแนวเด้อค่ะมื้อนี้ยายข้าวเม่าเลาคน
แนวอื่นบ่ปานใดดอก ถ้าเป็นน้ำบักทุเรียนอืม
เฮ็ดของขายได้หลายจ้า
หนาวอ่อนน้ำอยู่
มาเบิ่งมาเลือกซื้อ
แล่นเลยแล้ว
ใส่เลยใส่เลยเหรอ
เด้อค่ะเด้ อยายข้าวเม่ามาขายอยู่หน้าโรงบาล
ลูกที่ยังเอามาใส่ปาก
ตัวนี้จะบาท
ศีขรภูมิจ้า
ยี่สิบบาท
แม่สิบกินของกันอย่าง
นี่ดิ
นี่เด้หมกค่ะหมก หมกไก่ใส่
มกไก่ใส่หัวปี
แฮ่งแซ่บตัวแบบโบราณบ้านเรา
ขาจะติด
หมูหมดแล้วเนาะหมูทอดหมดแล้วเนาะ
หมูก็หมดว่างั้น
เอาตัวนั้นก็ได้จ้ามันก็นั่นเด้กากหมู กากหมูเขาว่ามีอันไขมันดีเดะบ่แม่นไขมันบ่ดีเดะเขาว่าข้อยก็เลยซื้อมา ไขมันที่ว่าเขาเอาไขมันออกเอามันออกหมดแล้วมันก็เหลือแต่ไขมันดี
ต้นนี้แหละทำ
นี่แหละ
น้ำถึงสิบบาท
ยี่สิบห้าบาทเด้ค่ะนั่นแพงเดะไขอันนี้เฮ็ดเขาเฮ็ดหลายจั่งได้กำไรเขาว่าเฮ็ดน้อยแทบบ่ได้เลยเพิ่นว่ามื้อเช้า
โอ้
ก็มันมี
อัน มีอย่างนี้แล้วก็ได้ขโมยขายดีดีเนาะ
โอ้ย
เรามีสาขาส่งแล้วตั่ว
ไปหมดแล้ว
เรามีคนมาส่งมาจากร้อยเอ็ดพู้น
เอามาแต่บ้านผู้ข่อยพุ่น
อ่า
ข้าวนาปังเพิ่นน่ะข้าวข้าวบ่แม่นข้าวนั่นเดะข้าวใหม่
ข้อยอีเตี้ย
ป้านนี้มีน้ำตาลขายเหรอ
เพิ่น
บ่ พู้นหลังโรงบาลมีอยู่
นี่จ้ามีลูกค้ามาซื้ออยู่เรื่อยเรื่อยเด้อจ้าเด้อไผมาโรงบาลมาซื้อได้
มันคนเหรอ
เนี่ยข้าวใบ
ไม่อยากกินของ
เบอร์รี่ ใบ
ไทย
อิหยังไรซ์เบอร์รี่มาขายคุณหมอฝากขาย ข้าวเหนียวใบไรซ์เบอร์รี่ อิหยังเว้าก็บ่ถูกเด้อไอ้ผู้ถ่ายก็ได้
พี่น้ำอยู่พี่ก็มีเด้อ
น้ำในนี้ก็มีเด้อจ้า
สิบบาทเท่ากันนั่นล่ะ
หิวข้าวก็ต้องหาแนวกินแหล้ว เนี่ยหว่างหนึ่งเราถ่ายสมพอเราว่าบ่เห็นมีเวลามันบ่มันบ่บันทึกให้เราซ้ำมันหายไปเลยเออคนก็คนหัดใหม่เนาะ
อืมอ๋อ อ๋อ
เนี่ยมันก็เลยอันนี้นี่ถ่ายได้อย่าง
ขนมจ้า
นี่แหละให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเด้อค่ะเด้ออยู่โรงบาลศรีขอรภูมิ เพิ่นก็ขายซุมื้อแหละขายเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหากินซุมื้อไปคือกันแหละค่ะ
หมก หมกไก่ใส่หัวปลี
แต่ละคน
ข้าวเหนียวสิบบาท
กินไปสิบมื้อไปเด้อค่ะเด้อพอได้อยู่ได้กินเลี้ยงหลานสองคนเลา
อันหนึ่ง
ยายข้าวเม่า
สองจะได้สามคน
สามคนกับลูกกำพร้าอีกคนหนึ่งเอามาให้เลี้ยงอีก โอ๊ย ใจดีโพดยายข้าวเม่านี่
เลี้ยงเอาบุญไปจั่งซั้นแหล้วเนาะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกำพร้ากำพร้อยเลาเลี้ยงหาให้มันกิน หาให้มันไปโรงเรียน
หาเขาไปจั่งซั้นล่ะหาได้บุญได้หยังนำเขาหา
เกิดมาชาติหน้า
ออกมา
สิได้ร่ำได้รวยบ่
อืม
หาหากินไปขายได้ก็สิค่อยมีค่อยกินไปแหละ
เอายาย
บ่ยากดอก คนทำดีก็ต้องได้ดีแหล้วเว้ย
เอาน้ำบ่ยาย
น้ำเด้อค่ะเด้อ
น้ำมีไปอยู่
แถวสี่นาทีเด้อเนี่ย
อืม
ฝึกใหม่แล้วค่ะ ฝึกใหม่แล้วค่ะ อุดหนุนลอตเตอรี่เด้อค่ะเด้อ อุดลอตเตอรี่รัฐบาลเด้อนี่ ช่วยซื้อแหน่สร้างชาติ